นี่ลากแล้วพี่น้อง ได้แล้ว อู้ ดึงสมัครกันนะ ถืกแล้ว นี่ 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 อู้ ปลาอีหยังพี่เล่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และก็พี่ๆ นักตกปลา วันนี้ก็มาพบกับช่องตกปลากับแก้มอีกเช่นเคยเนาะค่ะ วันนี้ก็พามาตกปลาอยู่คลองส่งน้ำ มาตกตอนแลงหลังเลิกงานพี่น้อง ตอนนี้ก็ 5 โมง 5 โมงหน่อยๆ ตอนนี้ก็ 5 โมงหน่อยๆ แล้วพี่น้อง เลิกงานแล้วก็พากันมา มาลองเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้หลายคือคลิปที่แล้วบ่ <laughs> มาตกตอนแลง มาตกตอนค่ำ นี่ก็เตรียมอุปกรณ์แล้วแล้วพี่น้อง เฮาก็มาลงกันเลยค่ะ เฮาก็มาลงไม้แรกเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ลมแฮงคัก ลอยองลงองลงเลย ปลาดึงแล้วเนาะ ดึงแล้ว นี่ เอา อุ้ย เหี่ยพี่น้อง ปาด ปลานิลใหญ่ <laughs> เหี่ยอีกแล้ว ดึงจวดแต่ว่า นี่ นี่ <laughs> เดี๋ยวใส่ ค่ะ หนาวนะคะ ลมแรงใช่ไหม เอา จังได มันกิน ถ้าให้ดึงก่อนพี่น้อง ถ้าให้มันกินก่อน เมื่อกี้ฟ้าวยกเกินไปก็เลยดึงขึ้นมาก็หลุดซ้ำ นี่ลากแล้วพี่น้อง ได้แล้ว อู้ ตัวใหญ่ ได้แล้วพี่น้อง ว้า ใส่งามเลย ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวจะเปลี่ยนคันตก นี่ ลงไปแบบลงลงลงเลย <laughs> พี่จ้างดึงหน่อยๆ ว่าลมพัดแล้วก็ นี่ ถืกอีหลี เข้าใจว่าลมพัด เออ ได้แล้วพี่น้อง นี่ โอ้โห แม่มึงแฮง ป๊าด โอ้ ปลาหยังขึ้นเนาะ ป๊าด คือโซ่โตคักแท้ สักบาท สักบาท กินสักหน่อยเด้อ โซ่โตให้เห็นแล้ว เอา แม่นบ่ ป๊าด อันนี้ก็พัด พัดอันที่วางคันจนสิปิว นี่ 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 จังไหน กินอยู่ได้ว่าเมื่อกี้ ฮะ นี่ นะ นะ ดึงแล้ว ดึงแล้ว ดึงขึ้นมาบ่ได้ <laughs> อีหยังเฮ้ย ใกล้ไปไหมฮะ นี่ แม่นบ่ ลากสักหน่อย ดึงสักหมัดก็น่ะ ถืกแล้ว นี่ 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 อู้ ปลาอีหยังพี่เล่ ปลาอีหยังนี่ คือลายจังซี่ ปลานิลบ่ โอ้ หมุนคว้างๆ ให้เลยพี่น้อง ใส่งามๆ ให้แล้ว ใส่สวยๆ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งผลงานพี่น้อง ได้บ่หลาย โอ๊ย ยกบ่ขึ้น ปลามันกินแป๊บเดียวแล้วก็หายเลยพี่น้อง งานวันนี้ ปลามากินแป๊บเดียวแล้วก็หาย บ่ฮู้ว่าปลาซักเกอร์เข้าหรือบ่ ได้พอปิ้ง งานมื้อนี้พี่น้อง ใส่งามอยู่ พอได้ปิ้ง ก่อไฟปิ้งปลากันพี่น้อง เร็ว มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวไปข้างในแล้ว เดี๋ยวทำ ตลกได้ตลอดเวลา ปล่อยมันจะดับนะเนี่ย เดือดปิ้งพี่น้อง ปิ้งปลา นี่ตัวน้อยๆ ฝนก็ตกอยู่พี่น้อง แดด โอ้ย ฝนก็ตกพี่น้อง ไปเบิ่งฝน ฟ้าฮ้องดังคือคาคือคาอยู่ ปิ้งปลากัน มีนกมาเฝ้าพี่น้อง <laughs> นกน้อย บินไปบินมาพุ้นนะ นะ พุ้น โอ้ย 2 ทุ่มแล้ว ท่าบ่ไหว เดี๋ยว เดี๋ยว ปิ้งปลา ปิ้งปลากินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจนฮอดตอนนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแก้มแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ